อยากหน้าเรียว หน้าเป๊ะ หน้ายุงไม่มีเหนียง หน้ากระชับ แล้วไม่ต้องพักฟื้น ขอเสนอโปรแกรมนี้เลยทุกคนวันนี้เคสนี้นะคะ ได้เดินทางมาที่ lamunclinic สาขาลาดกระบัง ที่นี่เขาจัดโปรโมชั่นเยอะแยะเลย ใครที่ชอบทำสวยนะที่นี่ยืนหนึ่งอันนี้ก็ให้คุณหมอ consult ก่อน ให้คุณหมอประเมินรูปหน้าของเรา เคสนี้คุณหมอแนะนำให้ทำคู่กันไปเลย เป็นโปรแกรม Ultraformer กับ Oligio โปรแกรมเนี้ยช่วยยกกระชับใบหน้าของเรา ลดเหนียงไม่ทำให้ผิวหน้าของเราหย่อนคล้อย และไม่ต้องพักฟื้น เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลย ตามมาด้วยโปรแกรม Oligio จ้า โปรแกรมนี้ไม่เจ็บแบบที่เราคิดไว้ ยิ่งใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยรอบดวงตา ใบหน้ามีแก้มเยอะเหนียงเยอะ กรอบหน้าไม่ชัดต้องจัดน้องตัวนี้เลยค่ะ หลังทำ1สัปดาห์ ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดและความร้อน แนะนำให้ทาครีมทุกครั้งเวลาออกไปข้างนอกนะคะ ข้างที่ทำใบหน้าดูยกขึ้น กรอบหน้าชัดขึ้น ใครสนใจรีบมาที่นี่กันเลยนะ